คลิปนี้จะชวน ทบทวนเรื่องการ บริหารเวลาชีวิตสักนิดหนึ่งครับ เรามีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันในแต่ละวัน ซึ่งเทียบเท่ากับจำนวน นาทีก็อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นาที ในแต่ละวัน หัวใจสำคัญของการบริหารเวลา อยู่ที่ การใช้เวลานั้นเพื่อทำอะไร พอพูดคำว่าเพื่อทำอะไรก็กลับมาที่ ความหมายของชีวิต เรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไร เพื่อทำอะไร ซึ่งคำนี้ในภาษาการบริหารนั้นเรียกว่าเป็น พันธกิจ เป็นพันธะ เป็นกิจที่เป็นพันธะ เป็นสิ่งที่ เราจะต้องบรรลุต้องทำให้สำเร็จ ก็เลยถูกเรียกว่าเป็นพันธกิจ หรือว่าภาษาอังกฤษใช้คำว่า mission พอพันธกิจเราชัดเจนครับ มันก็จะทำให้การใช้เวลานั้นมีความชัดเจนตามมา เรารู้ว่าเรามีภารกิจสำคัญพันธกิจที่จะต้องทำให้ งานสำเร็จเราก็จะใช้เวลาเพื่อโฟกัสกับการทุ่มเทกับการทำงาน ถ้าใครมาชวนท่านคุยเรื่องการบริหารเวลา ให้เริ่มต้นจากคำว่าพันธกิจก่อน ถ้าเป็นภาษาที่กระทุ้งหัวใจหน่อย ก็ต้องบอกว่า ท่านใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ ท่านมาที่นี่มาบนโลกใบนี้เพื่อทำสิ่งใด พันธกิจของท่านในการมาอยู่ที่ดาวโลกนี้คืออะไร ถามเป็นภาษาแฟนตาซีสักนิดหนึ่งครับ หลังจากพันธกิจชัดเจน เวลาเราก็จะชัดเจนว่าแต่ละวันจะใช้เพื่อทำอะไร จากนั้น เราควรจะได้แบ่งประเภทของเวลา เพื่อให้รู้ว่าเรากำลังทำอะไรในช่วงเวลานั้น เวลาแบ่งเป็นพื้นฐาน ง่ายๆสักสามประเภทก็คือเวลาของการ อิสระไม่ต้องมีอะไรวุ่นวาย เรียกว่า free time เวลาที่ทำอะไรก็ได้ตามใจปล่อยตัวผ่อนคลายไปเรื่อยๆ เรียกว่า free time เวลาที่สองเป็นเวลาที่จะต้องทุ่มเทให้กับพันธกิจที่อยู่ตรงหน้า พันธกิจของวัน พันธกิจของสัปดาห์ ที่เราชัดเจนนะว่าเราอยู่เพื่อทำอะไร เรียกว่าเป็น focus time เวลาแห่งการจดจ่อ เวลาแห่งการทุ่มเท Focus Time ไม่ต้องการมาก แต่ต้องการให้ระบุชัดเจน เช่น อยู่ที่ทำงานเวลา Focus Time คือ เก้าโมงครึ่งถึง สิบโมง ก็ทุ่มเทเต็มที่เวลานั้นจะไม่พูดไม่คุยกับใครให้เสียเวลา เวลาต่อมาที่แบ่งเป็นประเภทที่สามก็คือ Buffer Time ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องชีวิตเรื่องการเงินเรื่องสุขภาพเรื่องครอบครัวใดๆก็ตาม เราจำเป็นต้องเตรียมตัวเอง ต้องเตรียมความพร้อม ต้องพัฒนาตนเองเรียกว่า Buffer Time การอ่านหนังสือ การดูคลิป การสนทนากับผู้คน การวางแผนเหล่านี้อยู่ในหมวด Buffer Time เมื่อเราเข้าใจเวลาสามประเภทแบบนี้ Free Time Focus Time Buffer Time แล้วก็พันธกิจชัดเจนแล้ว งานต่อไปในการบริหารเวลาก็คือ การกระตุ้นให้ตัวเองลงมือทำตามที่ตัวเองตั้งใจ วิธีกระตุ้นตัวเองที่ดีก็คือการกำหนดเป้าหมายที่สมาร์ท เช่นพันธกิจด้านครอบครัวกำหนดเป้าหมายว่าวันนี้พูดถึงวันนี้เลย เราจะทำอะไร เป้าหมายที่ smart คือเป้าหมายที่เขียนออกมาชัดเจน specific จำเพาะเจาะจง เช่นวันนี้จะรับประทานอาหารเย็นด้วยการทำอาหารร่วมกันแบ่งกันทำคนละหนึ่งอย่างสองอย่าง สมมุติว่านี่คือเป้าหมายที่กำหนดไว้ โดยจะทำในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาคำว่า Smart Specific Measurable คือวัดออกมาได้ก็คือมีอาหารที่จะรับประทานร่วมกัน Attainable มีทางเป็นไปได้เพราะทุกคนก็จะฝึกทำอาหาร Reasonable สมเหตุสมผล เพราะมันจะทำให้ทุกคนในครอบครัวนั้นได้สนุกกันในครอบครัว Time Phase Time Phase แปลว่ามีเวลากำกับ ก็คือเย็นนี้ เย็นนี้ สิบเจ็ดนาฬิกา นี่คือหลักการเบื้องต้นครับ ในการบริหารเวลา เพื่อที่จะก้าวต่อไปเป็นบุคคลที่มี productivity หรือมีผลผลิต มีงานที่สร้างสรรค์งานขึ้นมาได้ พื้นฐานการบริหารเวลานั้นคือพื้นฐานของการบริหารชีวิตที่สำคัญเลยครับ เพราะว่าตราบใดที่เรายังมีเวลาแปลว่ามันคือชีวิต งานของท่านเมื่อฟังคลิปนี้จบแล้วก็คือ คิดเรื่องของเวลาให้มากขึ้นว่าที่ผ่านมาเราใช้เวลาไปกับอะไร นั่นแปลว่าถ้าจะเริ่มต้นสนใจบริหารเวลาจำเป็นต้องทบทวนตัวเองจำเป็นต้องเขียนทบทวนว่าที่ผ่านมานั้น เราใช้เราใช้เวลาไปกับเรื่องอะไร เราบริหารเวลาแบบไหน งานในชีวิตจะมีอยู่สองมิติ ก็คืองานที่สำคัญกับเรื่องของความเร่งด่วน แต่ละวันจะมีงานผ่านเข้ามาในชีวิตมากมาย เอาสองเรื่องนี้ไปจับ ก็คือเอาความสำคัญกับความเร่งด่วนเข้าไปจับ ที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า important กับ urgency หรือเร่งด่วน งานบางประเภทเป็นงานที่มีความสำคัญแต่ไม่ได้เร่งด่วน เช่นงานวางแผนการเงิน เรื่องของการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญทั้งสองเรื่อง แต่ไม่เร่งด่วน ในขณะเดียวกันก็มีงานอีกจำนวนมากที่เป็นงานที่สำคัญแล้วก็เร่งด่วน เช่นต้องไปติดต่องานวันนี้ที่สำคัญต่อธุรกิจ ต้องไปเคลียร์บิลวันนี้เพราะมันถึงกำหนด งานสำคัญและเร่งด่วนคืองานที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันที่อยู่ต่อหน้า มีไฟไหม้ตึก มันทั้งสำคัญและเร่งด่วนไม่ต้องตัดสินใจอะไร รีบวิ่งทันที มีงานที่ทำให้ท่านสูญเสียพลังอีกสองประเภทครับ คืองานไม่สำคัญไม่เร่งด่วน เล่นโซเชียล ขยับหน้าจอไถหน้าจอไปเรื่อยๆ ทั้งไม่สำคัญและไม่เร่งด่วน งานบางงานดูมีความเร่งด่วน แต่มันไม่สำคัญก็มีอีกนะครับ เช่นงานของคนอื่นมารบกวนเราชวนเราไปช้อปปิ้งมันเร่งด่วนเลย เขาชวนเราไปเที่ยงนี้ แต่มันไม่ได้สำคัญ ไม่ไปมันก็ไม่ได้ส่งผลอะไร นี่คือเรื่องราวของการตัดสินใจครับ เราจะตัดสินใจลงมือทำอะไร ลองใช้คำว่าเร่งด่วนกับสำคัญนี้เข้าไปประกอบในการบริหารเวลา ที่เราให้ฟังและพูดคุยกับท่านผ่านคลิปนี้นั้น ก็คงจะทำให้ท่านได้สนใจและก็เห็นความสำคัญของการบริหารเวลามากขึ้น ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะมีชีวิตที่ไม่เครียดครับ มีชีวิตที่ผ่อนคลาย มีชีวิตที่สบายๆ หลังจากเราผ่านการเอาจริงเอาจังกับเวลา พอพูดอย่างนี้หลายท่านก็บอกว่ามันจะเครียดเกินไปจะทำอะไรยังต้องมาจัดลำดับความสำคัญ set priorities ยังจะต้องมาดูสำคัญเร่งด่วนไม่เร่งด่วน ครับ หลายท่านบอกว่ามันจะเครียดปล่อยมันไปตามกระแสปล่อยไปผ่อนคลายเกิดอะไรขึ้นอยู่ตรงหน้าก็ทำให้ดีที่สุดครับ โลกยุคใหม่ที่ซับซ้อน โลกยุคใหม่ที่เราต้องติดต่อกับผู้คนหลากหลาย เราก็จะทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าให้ดีที่สุด แล้วถึงจุดหนึ่ง เรามีเวลากับชีวิตตัวเองเรามานั่งทบทวนว่า สิ่งที่เราทำดีที่สุดนั้นมันนำไปสู่พันธกิจ ที่เราต้องบรรลุหรือไม่ ก็เลยจะชวนท่านว่า ถ้าเพียงท่านเรียนรู้สักนิดหนึ่ง มันไม่ได้เครียดมันไม่ได้ ไม่ยืดหยุ่นมันทำให้ชีวิตสบายด้วย เช่น พอฟังคลิปนี้จบ ท่านกำลังจะออกไป เดินหาอาหารที่จะรับประทาน มื้อเที่ยง ท่านก็เดินไปเรื่อยเปื่อยแต่พอนึกถึงคลิปนี้ ซึ่งท่านตั้งเป้าหมายไว้ว่า จะสุขภาพดี โดยการบริโภคอาหารที่มีคุณค่า ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญเพียงท่านคิดแค่นี้ครับ มันจะทำให้ทิศทางการเดินของท่านชัดเจน ท่านจะไม่เดินไปร้านอาหารที่ หวานมันเค็ม ท่านจะเปลี่ยนทิศทางการเดินทันที ท่านก็จะบอกว่ามันเครียดมันไม่ได้กินของอร่อยก็กลับไปที่เดิมครับ กลับไปทบทวนว่าท่านต้องการสุขภาพดีเพื่ออะไรครับเพื่อจะมีเวลาอยู่กับครอบครัวนานๆ ครับก็นำเรื่องราวของการบริหารเวลามาฝากทุกท่าน ใช้ได้ตั้งแต่คนที่เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัย คนทำงาน ไปจนถึง พี่ๆที่เกษียณอายุการทำงานแล้วนะครับ หลังเกษียณ เหมือนเราจะมี free time มากขึ้นแต่สุดท้ายเราจะหาความหมายของชีวิตว่า ถ้าสุขภาพดีหลังเกษียณอีก ยี่สิบถึงสามสิบ ปี จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง จะโฟกัสอะไรสักเรื่องหนึ่ง สิ่งนั้นคืออะไร ถ้าจะโฟกัสเรื่องนั้นจะต้องเตรียมตัวอย่างไร buffer time เราจะมีเวลาผ่อนคลาย free time อย่างไร ให้ใช้ชีวิตจนครบ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี การบริหารเวลาที่คุยกันวันนี้ เป็นเรื่องของทุกคนจริงๆครับ ฝากท่านถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืม แชร์ให้ คนที่เรารักได้อ่านได้ฟังได้ชม ผมได้ขึ้นแผนที่ความคิดแนบไว้ให้เรื่อยๆนะครับ ประกอบในการฟัง ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ติดตามกันนะครับ ผมจะมีเรื่องราวเดินไปเล่าไป เรียนรู้ไปด้วยกัน มาให้ชมเรื่อยๆสำหรับคลิปเรื่องเวลาวันนี้ ลาทุกท่านก่อนสวัสดีทุกท่านครับ